มีหลายคนที่ชอบเอาหมาเอาแมวจรจัดเข้าบ้านจนกระทั่งบ้านนั้นเป็นที่อยู่ของหมาของแมวเยอะมากคำถามนี้อยู่ในใจของผู้คนหลายๆคนว่าเป็นการทำบุญหรือทำบาปกันแน่ ทำบุญคือเอาหมาเอาแมว มาเลี้ยงชุบชีวิตของมันมันเป็นหมาขี้เรื้อนมันเป็นแมวจรจัดเอามาเลี้ยงอันนี้ก็เป็นบุญ แต่ต้องดูว่าเราได้ทำบาปกับคนที่บ้านหรือไม่เพราะว่าคนที่บ้านนั้นเขาอาจจะไม่ชอบหรืออาจจะเป็นภาระของเราเช่น มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมีค่าอาหารเพิ่มขึ้นแล้วก็ ต้องทำความรับผิดชอบอีกเยอะแยะมากมายทำกรง พาไปเดินแล้วก็ ทำให้คนทั้งหลายเนี่ยรำคาญเราไหม อันนี้ก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องดูว่า ธรรมะข้อไหนใช้กับใคร เราใช้แต่ธรรมะ กับหมากับแมวแต่ลืมธรรมะที่เราควรจะใช้กับคนไหม ดูความเหมาะสมก็แล้วกันขอเจริญพร